สวัสดีครับ อันนี้จะมารีวิวนะครับ เหรียญมงคล108นะครับ เซียนแปะโรงสีนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ ถ้าเพื่อนๆตามเพจของ เซียนใหญ่นะครับ ท่านเพื่อนจะเห็นตอนท้ายคลิปของเขานะครับ จะโปรโมท จองเหรียญนี้นะครับ แต่ว่าผมจองไม่ทันนะครับ จังหวะนั้นเขาเรียกว่าอะไร เงินหมดนะครับ เงินสดหมดมือนะครับ นี่ก็ไปตามหามาได้แค่1เหรียญนะครับ ก็เลยเอามาให้ดูเพื่อนๆน่าจะได้ดูกันไปแล้วแหละ หมายความว่าเพจอื่นเขาน่าจะรีวิวไปแล้ว เดี๋ยวมาดูของผมบ้างนะครับ แล้วก็ราคาจองราคาวัด ก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ไปบู๊ได้มา1นะครับ เสียดายอยู่ทำไมไม่เอามาสัก2เหรียญนะครับ นะครับ นี่เลยนะครับ ท่านอาจารย์โง้วกิมโคยนะครับ รุ่นมงคล108นะครับ รุ่นนี้นะครับ ออกวัดศาลเจ้านะครับ คือไปปลุกเสกที่วัดศาลเจ้าเลยนะครับ ขออนุญาตทางวัดเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะตรงสายตรงวัดเลยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเหรียญเซียนแปะเนี่ย แต่ก็เดี๋ยวนี้นะครับ จะเห็นว่าที่ผ่านมาจะมีแบบ ออกวัดห้วยด้วนนะครับ ออกวัดนู้นวัดนี้วัดนั้นนะครับ แต่ว่านี่คือออกวัดศาลเจ้าเลยนะครับ ก็ไปดูคลิป พิธีปลุกเสกได้เลยนะครับ ที่เพจ ของ เซียนใหญ่นะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ผมเช่ามาก็ยังไม่รู้เช่าได้เลขอะไรนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า เนื้อที่เป็นชนวนเก่าครับ ก็เอาเหรียญปี19มาผสมมาหล่อหลอมเนี่ย โอ้โห เล่นกันหลัก6หลักแล้วอ่ะ แป๊บเดียวอ่ะ นะครับ ก็เลย ควรจะต้องมีแล้วแหละ ตอนแรกผมกะเฉยๆนะ ตอนนี้ก็ จัดสักเหรียญนะครับ เป็นทองแดงนะครับ นี่ครับ แล้วก็ เป็นหน้ายิ้มนะครับ ผมจะชอบเซียนแปะที่ เป็นแบบ ไม่แก่มากนะครับ หน้ายิ้มหน้าหนุ่มอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้นะครับ หน้ายิ้มดูใจดีนะครับ ด้านหลังก็เป็นยานฟ้าประทานพรนะครับ ต่อโค้ดนะครับ แต่ไม่รู้น่าจะไม่มีรันเลขนะครับ ดูแล้วไม่มีรันเลขนะครับ มีโค้ด ตรงนี้นะครับ โค้ดอะไรเอ่ย โค้ดเฮงหรือเปล่า เดี๋ยวขอส่องหน่อยนะ ไม่ทราบได้ว่าเป็นโค้ดอะไรแต่ไม่น่าใช่ตัวโค้ดเฮงนะครับน่าจะเป็นอักษรจีน ตัวอื่นนะครับซึ่ง ผมก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็เนื้อนี้เนื้อทองแดงน่าจะไม่มี run number นะครับ แล้วก็ตอนนี้จะมีรุ่นที่กำลังจะออกก็คือรุ่นสร้างบารมีนะครับ รุ่นนั้นก็สวยนะครับสวยตรงที่ ข้างหลังเนี่ยเป็นยันที่ มีตัวยันรุ่นเก่าอะครับรุ่นแรกของท่าน เซียนแปะเนี่ยจะเป็นตัววนๆเนี่ยวนน้ำเนี่ยวนเนี่ย มีแค่3ดวงนะครับ รุ่นใหม่เนี่ยจะมี5ใช่ไหมครับ รุ่นยุคแรกของท่านจะมีแค่3ดวงนะครับซึ่งเหรียญสร้างบารมีเนี่ยใช้รูปลักษณ์แบบนั้นนะครับ ผมว่าดีนะขลังดีแต่ด้านหน้าเป็น รูปหน้าแก่ไปนะครับก็เลย แล้วตอนนี้ราคาก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่วงพระออกใหม่เงี้ยครับราคาจะแรงนะครับ เดี๋ยวรอสักพักดูก่อนนะครับแต่เหรียญนี้ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับ มีไว้ บูชานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าส่วนตัวผมก็ที่ผมแขวนอยู่ทุกวันนะครับจะเป็น รุ่น นี้นะครับ นี่นะครับก็เพื่อนๆน่าจะเห็นในรีวิวผมหลายทีแล้วนะครับ เป็นเนื้อนวะหน้ากากทองคำนะครับพิมพ์เล็ก แต่ว่าหมายเลขก็คือ ต่อโค้ดรันเลขที่121นะครับ เหรียญนี้นะครับนี่ตรงนี้นะ121เห็นไหม1ตรงมุมนี้นะครับ ซูมชัดๆ121นะครับซึ่ง เลขนี้มันตรงกับ121ปีเห็นไหมครับ121ปีนะครับอายุ121ปี นะครับของ ท่านอาจารย์โง้ว กิมโคยนะครับ เลขกับปีตรงกันนะครับก็เลย ถือว่าเป็นมงคลยิ่งหนักสำหรับผมนะครับ ก็แขวนบูชา นะครับ ก็มารีวิวเหรียญให้ดูประมาณนี้นะครับส่วน ใครที่อยากดูเนื้ออื่นลองไปดูเพจอื่นนะครับน่าจะมีเพียบ